ไป สวัสดีค่ะวันนี้รถไม่ไปมันจะพาเรายกล้ออย่าง ไม่รู้ว่าจะได้ยู่ไหม
อืม ได้ยู่ไหมสรุปมันจะได้ยู่ไหม
ไม่ สรุปไม่ขอได้ยู่
ไม่ได้ยู่เลยใช่ไหมพี่น้องรถสตาร์ทรถติดอีกแล้วตายสตาร์ทได้อยู่แต่ไปบ่ได้นะครับพี่น้องเอ้ย
เติมเพิ่งเติมน้ำมันมาอีก
แมน เจอน้ำมันแล้วมันรถสตาร์ทไปบ่ได้
ยายไม่เบื่อนะคือว่าเรียนถึงห้าไปเนี่ย
รถตัดลูก รถตัด รถไปบ่ได้ดินี่ น้องเอ้ยข่อยขับรถคันใดก็คือจะไปบ่ได้จะคันแท้
หาหามากับบอลเป็นอย่างก็
แมน
งอเอเงี้ยไม่เงี้ย
อย่างเงี้ย
เงี้ยเงี้ย
สวัสดีครับพี่น้องรถมันบ่ไปสตาร์ทบ่ไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้พาเด็กน้อยครับพาหลาน
ไม่ก่อนนะโอ้โอ้
พาหลานแล้วก็พา
โอ้
แมวมาเล่นอืม
โอ้ my god
นะครับ
เส้นน้ำตาลนี่
บ้านใส่ด้วยเนี่ยฮะ ฮะ บาย บ้านใส่เนี่ยว่าสิไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ เอารถคันนี้ก็เท่แหละ
ไปก่อนนะ
หลานทุ่งแดงนะครับอันนี้เป็นแฮร์รี่กับโลตัส
นั่นแหละแค่ลินได้ซื้อได้บ้าง
เห็นบ่ได้ เอา เดี๋ยวไปเดินในสตาร์ทรถอีกทีนึงละ มันจะไปได้บ่
ไม่พอตอนนี้เพราะมันจะลงล้อ อย่ายกล้ออย่ายกล้ออย่ายกล้อ อะไรว่าใครก็จะเอา
ฮะ บอ บรรยากาศดีจังดีมากๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวพาไปชมวิวเนาะชมวิวป่ะ ไอ้ล่ะถือให้แน่ถือถือเบิ้งบรรยากาศ แน่ เขาต่อเกียร์หนึ่งแล้วมันดับรถพี่น้องเลย ไป เอา พี่น้องต่อเกียร์หนึ่งแล้วมันดับรถบรรยากาศสวยสวยพี่น้องบรรยากาศ
ย่างกลับ
นั่งกลับจากไหนแมวดิ
ย่างกลับไปนี่
บ้าตี
มันย่างกลับเองได้ไม่ก็อุ้มเข้าไปเสียง ไปรถเมล์
แฮร์รี่อ่า
มาขาย
พาแมวมาเล่นครับ ไล่โซดไล่โซด
รถมันมาไป
มันตีแต่มันสตาร์ทมันต่อเกียร์แล้วมันบ่ไป
ตาของเราไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยอายคนน่ะ
อ่านะครับ
ว่าในสนามบอลไหลสด
แมวแมวแมวพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีนะครับบรรยากาศดีครับพี่น้องบรรยากาศแรงเติมแล้วเอาลองเทสเบิ้งลองเทสเบิ้ง ค่อยๆเดินแมวถึงๆพี่น้องรถจับขั้นใดกับห้างขั้นนั้น เฮ็ดแห้งหลายแมวมันตื่น คนสวยจะไปเที่ยวไหนเนาะท่านว่าไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหน
ปิดนี่
ไปขึ้นไปน้ำตาพ้นไปคันนี้เราขับกลับดอกไปขึ้นน้ำตาพ้นเร็วขึ้นไปน้ำตาพ้นนะ บาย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  เบิ่งแมวน้ำเด้อ นั่นเห็นว่าที่นี่ <laughs> พี่น้องไปบ่ได้คือเก่า บอกแล้วว่าไปบ่ได้นะครับบ่เสื้อ ไปแล้วนั่นเอาไปได้แล้วตี ไปแล้วพี่น้อง เอารถน้ำ เดี๋ยวคุณนายสิภาพชมบรรยากาศแถวบ้านนะเป็นจังไง สิภาพเบิ่งบรรยากาศแถวบ้านนะเป็นจังไง สิพาชมสิพาชมพาชม ทงไฮทงหน้าเฮ้าพี่น้องเอ้ยอันนี้คือบรรยากาศบ้านของคุณแอ๊กนะครับทุกคนป้าพี่น้องเมืองทองฟ้าตัวสวยงามบอ สวัสดีพี่วีครับ เป็นช่วงที่เพิ่นกำลังสีดำให้ดำหน้าตัวพี่น้อง อันนี้เป็นศาลนะครับแบบแบบศาลศักดิ์สิทธิ์เลยนะพี่น้อง ปาติโทโอ้โห สวยงามมาพี่น้อง สวยงามมาก บรรยากาศดีๆครับ พระอาทิตย์กำลังที่ตกดินพี่น้อง นะครับผู้ใดบ่ได้กลับบ้านกลับซองกลับมาเบิ่งไลฟ์สดคุณแอกเด้อพี่น้องแบบบรรยากาศดีมาก บรรยากาศแบบสวย สวยดีพี่น้อง งามอีหลี บรรยากาศก็ดีแท้ เดี๋ยวคุณเอกสิภาพไปเบิ่ง อัน มองบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับเป็น location ทำไมพ่อขับได้ล่ะคะโมโหกันครับแม่ แม่ขับไปว่าได้ น่าจะไม่รู้จังหวะของเขานะครับ สวยงามครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งบ้านปูบ้านยาครับ บ้านปูบ้านยาเป็นจังได สิ่งแท้เนาะนี่เนาะคุณแอกนี่เนาะ พี่น้องเบิ่งทางไปก่อนเด้อครับเบิ่งทางไปก่อนคุณแอกขับรถจะเข้า มาเด้อเอาปูดเอาปูดมากลับบ้านนะมากลับบ้านเด้อมามาเล่นน้ำกัน นะครับเป็นอานะครับเป็นเหตุงานนะครับยังไม่มีเวลากลับ มีคนคิดหอนบ้านบ่เนาะนี่เนาะ สมัยก่อนเนี่ยพี่น้องมันเป็นทางดินแดงเลยสมัยก่อน สมัยก่อนเบอร์ท่านมีคอนกรีตด้วยครับเป็นทางดินแดงแบบผู้ใดขี่เข้ามาในหัวแดงเบิดครับ ใครขี่เข้ามาในหัวแดงเบิดพี่น้องเลย อันนี้คือ ใกล้ๆบ้านคุณแองนะครับมาหา location ถ่ายเพลง เราจะมาถ่ายเพลงรักเธอที่ป่ามัน อ่าพี่โต มากับอีแดงคู่ใจครับพี่น้องมากับอีแดงคู่ใจ สภาพพี่น้องลัดเลาะ ไปเบิ้งนั่นเบิ้งนี่ สิพาไปเบิ้งหมู ไปเบิ้งงัวนะครับ ใช่ครับได้พักผ่อนช่วงปิดฤดูกาลนะครับ พาพี่น้องบรรยากาศบนภาคที่ อ่า งัวพี่น้องนี่นะปูผมมีคนอยู่ด้วยนี่ ผมมีคนอยู่ซ้ำพี่น้องหมาเฮาเสย ไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ เพราะเราจอดไม่ได้ไม่มีคนอยู่เดี๋ยวหมาสิกัดเฮา เราหมอนี่คือไหลสดอยู่แต่น้ำปลาน้ำทงแท้ ต้องยีเราประมาณสั้นพี่น้อง เอากลับบ้านกลับบ้านแบบที่เหนียว สวัสดีบอสโจนะครับน่าสนุกนะ ทองไรทองหน้าครับบอส ใส่ชีวิตแบบอนาถา สมัยก่อนอายุสิแล้วพี่น้องนี่มองที่แรกเมื่อไหร่สด ว่า ชีวิต เราอยู่เมืองกรุงเราเจออะไรเยอะแยะครับเรามาฮิวใจอยู่ที่บ้านเราดีกว่า แถวบ้านครับบอสอยู่แถวบ้านครับอันนี้ยุวหันคือหน้าปูครับหน้าปู อันนี้จะเป็นแถวบ้านนะครับพามาเบิงไฮเบิงหน้า เปิดเปิดเปิด ผู้ใดมักชีวิตแบบไทยบ้านกับมาด้วยครับเด้อ ก็คือมันเป็นบรรยากาศที่หาซื้อไม่ได้ในเมืองเลยทุกคนเอามาฝาก แบบมันสดชื่นแล้วมัน รู้สึกว่าเราได้ฮิวใจไปด้วย สวัสดีครับบรรยากาศดีแท้บรรยากาศดีมากๆเลยครับแม่ มาด้วยครับ